สวัสดีครับนะในคลิปนี้พามา ชมบอนสีสวยๆนะครับ อันนี้ก็คือบอนสี ทับทิมแดงนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ เส้นกลางใบก็จะออกสีแดงชัดเจนสวยงามนะเส้นกระดูกใบนะครับ แล้วก็ พื้นขอบ จะเป็นสีเขียวนะครับเนี่ย สวยงามเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ผมก็เลย ให้ชมความสวยงามนะครับ ก็ไม่อยากให้มัน ทิ้งตัวไปกับสภาพของบรรยากาศที่ หนาวเย็นในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีลมนะ ผมก็เลยมีคำแนะนำมาฝากสำหรับ ผู้ที่ปลูกเลี้ยงบอนสีนะครับ แล้วยังไม่มีโรงเรือนนะครับ เนี่ย สวยงามใช่ไหมครับ แต่นี่ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็เริ่มจะมีการทิ้งตัวลงไปบ้างแล้วนะครับสำหรับบอนสีสวยๆนะ นี่ครับ ทิ้งตัวลงไปแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็มี นี่ครับ นกกระทาครับผม ก็ อยากจะแนะนำวิธีนะครับรับมือสำหรับ ฤดูหนาวที่มาถึงตรงนี้ ไม่อยาก ให้บอนสีนั้นทิ้งตัวเร็วนะครับ ผมก็ใช้วิธี เลี้ยงน้ำนะครับ โดยมีการ ใช้แผ่น รองก้นกระถางนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ ทำได้ง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่ปลูกเลี้ยงและยังไม่มีโรงเรือนนะครับ อลองใช้วิธีดี ใช้วิธีนี้ดูนะครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ผมก็ ใช้กับต้นบอนสีบอน Black Magic นะครับ เดี๋ยวมาดูกันฮะ นะครับบอนสี Black Magic ผมก็ใช้วิธีการ เลี้ยงน้ำนะครับ ตรงนี้ก็โรยด้วย Osmocote นะครับสำหรับ Black Magic แต่ก็ทำ ไม้ค้ำกิ่งป้องกันลมนะนั่นเอง ในกรณีที่ไม่มีโรงเรือนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับป้องกันลมแรงนะ และตรงนี้ครับวิธีการ ดูแลเขาในช่วงนี้ก็นะครับใช้วิธีการเลี้ยงน้ำ นะเติมน้ำไปที่ ก้นกระถางตรงนี้ไว้นะครับ ก็ จะช่วย ชะลอการทิ้งตัวให้กับ บรรดาบอนสีต่างๆนะครับได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องขอบอกเลยว่าไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางชนิดอาจจะมีความทนทาน บางชนิดอาจจะ ไม่ทนได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ นำเสนอสาระดีๆตรงนี้มาฝากกันนะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับ ผู้ที่ปลูกเลี้ยง ไม้กระถางหรือว่าบอนสีนะครับ ครับต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมในทุกๆคลิปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ